สวัสดีครับพี่น้อง เดช JO หนึ่ง Official ครับผมกะมื้อนี้กะก่อนสิไปทำงานกะมาทักทายมาพูดคุยกับพี่กับน้องเด้อครับเด้อมาพูดคุยกับพี่กับน้องครับ ก่อนที่ไปเฮ็ดไอ้เฮ็ดงานตอนแลงครับก็เลยอยากมาคุยกับพี่กับน้องครับโอ้ผู้ใดมีอิหยังแหน่น้อครับมื้อนี้น้อมีหยังมาคุยกันครับ ครับมื้อนี้ผู้ใดได้ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งเราแหน่น้อครับมื้อนี้มื้อนี้ก็มื้อคืนครับมื้อวานอีหล่าเราก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อที่สิมาร่วมรายการกับพ่อโจครับกับพ่อโจยมนินทร์เรานี่ล่ะพ่อลูกคู่บุญเรานี่ครับบัดพอดีมื้อนี้ก็หลังจากที่ออกกะเลิกงานมาก็เพิ่งตื่นครับนอนตื่นเพิ่งกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยอยากมาพูดคุยกับพี่กับน้องครับว่าอีหล่าไปเที่ยวทางใดน้อมื้อนี้น้อก็เห็นอีหล่าพ่อพ่อเอกแม่น้อยได้ลงคลิปครับเพิ่นลงคลิปไปเที่ยวครับผมลงคลิปไปเที่ยวก็คือว่าถือว่ามื้อนี้ได้ข่าวว่ารายการครับได้ข่าวว่ารายการรายการทีวีคุยแซ่บโชว์เด้อครับรายการทีวีคุยแซ่บโชว์เลื่อนครับเลื่อนมื้อนี้สงสัยอีหล่าก็เลยได้ไปเที่ยวกับพ่อๆกับแม่แล้วก็ไอ้พวกพ่อๆพ่อแม่ เอฟ ซี แม่ฮักครับพากันเดินทางไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนครับเพื่อพักผ่อนเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็สิมีรายการต่อครับมื้ออื่นก็สิไปรายการหมอลำไอดอลครับหมอลำไอดอลกับพ่อโจครับและมื้ออื่นครับแล้วก็คิวงานของอีหล่านี่ก็โอ้ยาวเลยเด้ครับตั้งแต่วันที่สิบมื้ออื่นสิบห้าเนาะครับสิบห้านี่รายการหมอลำไอดอลครับรายการหมอลำไอดอลกทมช่วงเช้านะครับผมวันที่สิบหกนี่ไลฟ์สดกาแฟครับไลฟ์สดกาแฟโฉมบ่ายสามโมงกทมนะครับวันที่สิบเจ็ดครับก็ไลฟ์สดอีกครับไลฟ์สดกับนั่งคลินิกครับกทมครับวันที่สิบเก้านี่ทำคลิปนะครับวันที่สิบแปดเดินทางครับเดินทางไปบ้านอีหล่ากะพ่อโจก็สิเดินทางไปนำล่ะครับเพื่อที่สิไปทำคลิปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งคลิปหยังบัดนี้ครับสีเบเยอร์ครับคลิปสีเบเยอร์นะครับคลิปสีเบเยอร์ครับวันที่ยี่สิบก็เดินทางเข้ากรุงเทพต่อครับมารายการตีสิบครับมารายการตีสิบที่กทมครับคิวงานยาวครับอีหล่าครับอีหล่าครับพ่อโจครับนี่แหละครับพอไอ้เขาเอื้อนว่า พ่อลูกคู่บุญของแท้ครับอีหล่ากับพ่อโจครับ คิวงานยาวครับ วันที่ยี่สิบสองนี่ กลางวันนะครับ กลางวันกราบหลวงปู่ศิลานะครับ กลางคืนนี่มีคอนเสิร์ตครับ สาวน้อยที่ร้านจงเจริญนะครับกาฬสินธุ์ครับผม ส่วนวันที่ยี่สิบสามนี่ก็พักผ่อนครับ แล้วก็มีวันที่ยี่สิบสี่นี่ยี่สิบสี่ที่ขาดบ่ได้ครับ วันที่ยี่สิบสี่นี่ วิทยากรเรียนโซเชียลที่มหาลัยขอนแก่นกับบอสโจเฮานี่แหละครับโซเชียลกับบอสโจนะครับกับผู้ใดที่บ่ทันได้ลงทะเบียนก็เชิญเลยครับ รีบครับฟ้าวเพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่ทันแล้วครับ ตอนนี้มันเต็มแล้วครับแต่ข่าวว่าร้อยกว่าคิวแล้วครับผมประชาสัมพันธ์คนที่อยากเรียนโซเชียลนะครับกับบอสโจนะครับฟ้าวเลยครับ หลายคนเลยครับ ที่ลงทะเบียนไปบางคนก็ที่ว่าเพิ่นก็เรียนแล้วทีม เจ โอ หนึ่ง เนี่ยเพิ่นก็ลงทะเบียนเรียนซ้ำครับผมเรียนซ้ำความรู้นะครับ ความรู้ ความรู้ครับเพื่อความรู้ของเราครับ มันบ่ได้สายดอกครับเราเรียนประดับความรู้เราไว้ครับผมก็มันเป็นก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างอาชีพได้คือกันนะครับ การเรียนโซเชียลเนี่ยครับฝากพี่น้องผู้ใดอยากเรียนก็ฟ้าวครับผมฟ้าวลงทะเบียนไปทักแชทไปเลยครับทักแชทไปหาบอสโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทักไปเลยครับทักแชทส่วนตัวเราไปครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่นก็ชี้ชี้แจงเองครับผมครับท้ายคลิปนี้ครับฝากช่องเดช เจ โอ หนึ่ง Official นำไปเด้อครับเด้อฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านครับฝาก เอฟ ซี ของศิลปินทุกๆคนนะครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ